ก่อนทัวร์นาเมนต์แอฟริกันออฟเนชั่นจะเริ่มเปิดฉากฟาดแข้ง นักเตะทั้ง 23 คนแห่งทัพเซียร่าลีโอน เปรียบเสมือนตัวแทนผู้เป็นฮีโร่ของชาติครับ แต่ก่อนเข้าเรื่องขอแนะนำ Ophtus รุ่น Zero แว่นตาที่เหมาะกับเพื่อนๆ โดยเฉพาะสายเกมเมอร์ครับ ขาแว่นทำจากวัสดุ Nova Anthem ตกไม่แตกบิดงอได้ 320 องศา ที่สำคัญเบาจนแทบไม่รู้สึกว่ากำลังใส่แว่นจริงๆ ส่วนเลนส์ Retina X Amber มีสารเคลือบสีเหลืองอ่อนๆ ที่ปรับความคมชัด และช่วยยืดเวลาเล่นเกมได้นานยิ่งขึ้น ส่วนตัวหลังได้ลองใช้ต้องยอมรับว่าของเขาเจ๋งจริงๆ หากเพื่อนๆสนใจ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage Ophtus อย่าลืมใช้ Code THEMOMENT เพื่อรับส่วนลด 100 บาทด้วยนะครับ จากทีมที่มี FIFA Ranking อันดับ 108 รายชื่อผู้เล่นเต็มไปด้วยแข้งโนเนม เคยเข้าร่วมฟุตบอลรายการนี้ครั้งสุดท้ายเมื่อปี 1996 หากแต่นักเตะเซียร่าลีโอนชุดปัจจุบัน กลับช่วยกันฝ่าฟันพาทีมทะลุเข้ามาเล่นศึกแอฟริกันออฟเนชั่นรอบสุดท้ายเป็นครั้งแรกในห้วงเวลาเกือบ 3 ทศวรรษ แต่เอาล่ะหากว่ากันตามเนื้อผ้า ด้วยชื่อชั้นของเซียร่าลีโอนพวกเขาคือทีมไม้ประดับประจำทัวร์นาเมนต์ครับ ยิ่งถูกจัดมาอยู่กรุ๊ปเดียวกับแชมป์เก่าและทีมแกร่งอย่างแอลจีเรียรวมถึงไอวอรี่โคสต์เซียร่าลีโอนก็ยิ่งสุ่มเสี่ยงจะตกรอบในฐานะบ๊วยกลุ่มด้วยซ้ำ เล่าถึงตรงนี้ดูเหมือนว่าชาติเล็กๆจากแอฟริกาตะวันตกมาแบบไร้ซึ่งความกดดันและไม่มีอะไรต้องเสีย กล่าวคือถ้าเซียร่าลีโอนจะไม่ได้ไปต่อรอบน็อกเอาท์นั่นก็ไม่ใช่เรื่องเหนือความคาดหมาย กลับกันหากพวกเขาทำผลงานได้น่าลุ้นน่าประทับใจ ทุกอย่างย่อมหมายถึงโบนัส ประเด็นคือทีมประเภทนี้มักมีอะไรเซอร์ไพรส์โลกลูกหนังเสมอครับ เมื่อเริ่มแข่งจริงเซียร่าลีโอนไม่ใช่หมูในอวยที่ใครจะเชือดง่ายๆ เกมแรกพวกเขาแบ่งแต้มแอลจีเรียแชมป์เก่าชนิดไม่เสียประตูด้วยสกอร์ 0-0 หลังจบแมตช์วันนั้นเกิดโมเมนต์สุดตื้นตันเมื่อโมฮัมเหม็ดกามาราผู้รักษาประตูเซียร่าลีโอนที่สวมบทฮีโร่เซฟช่วยทีมอุตลุดถึงกับกลั้นน้ำตาแห่งความปิติไม่อยู่ แอคชั่นของกามาราคือหลักฐานชิ้นสำคัญ ว่าสำหรับพวกเขาแค่หนึ่งแต้มรอบแบ่งกลุ่มก็มีความหมายขนาดไหน จากเกมกับแอลจีเรียเซียร่าลีโอนไม่หยุดแค่นั้น แมตช์ต่อมาชาติโนเนมทีมนี้ยังสู้กับไอวอรี่โคสต์ที่มีนักเตะชื่อดังหลายคนได้สมศักดิ์ศรีครับ ที่พีคคือพวกเขาสร้างเซอร์ไพรส์อีกครั้ง โดยการยิงตีเสมอทัพช้างดำนาทีสุดท้าย เท่ากับว่าจบ 2 เกมเซียร่าลีโอนมี 2 แต้ม โจทย์คือหากนัดที่ 3 พวกเขาชนะอิควาทอเรียลกินีเซียร่าลีโอนจะหักปากกาเซียนพลิกเข้ารอบน็อกเอาท์ จากตอนแรกไม่คาดหวังไม่กดดัน เล่นไปเล่นมาชาติเล็กๆจากแอฟริกาตะวันตกกลับมีลุ้นได้ไปต่อซะอย่างนั้น แน่นอนถึงตรงนี้แฟนบอลในประเทศเริ่มมองไปถึงการเข้ารอบแล้วครับ ปัญหาคือบางกลุ่มตั้งความหวังไว้สูงเกินไป สูงจนลืมไปว่านี่คือการได้มาเล่นแอฟริกันออฟเนชั่นในรอบ 25 ปีเลยนะ ลืมไปว่า 2 แต้มจากแอลจีเรียและไอวอรี่โคสต์คือผลงานที่มาไกลเกินเป้าแล้วด้วยซ้ำ เอาล่ะ คราวนี้ตัดกลับมายังเกมรอบแบ่งกลุ่มนัดสุดท้ายเซราลีโอนลงสนามชี้ชะตากับอิควาทอเรียลกินี ที่บีบหัวใจคือนาที 38 พวกเขาโดนนำก่อน 1-0 โจทย์ยังเหมือนเดิมเซราลีโอนต้องชนะสถานเดียวเพื่อไปต่อรอบน็อกเอาท์ เกมเดินทางเข้าสู่ครึ่งหลังเซราลีโอนมาได้จุดโทษปลุกความหวังนาที 85 หากจุดโทษลูกนี้เป็นประตูสกอร์จะกลับมาเสมอ 1-1 และนั่นยังพอมีเวลาให้พวกเขาพลิกแซงช่วง 5 นาทีสุดท้ายไม่รวมทดเจ็บ เคคามาร่ากองหน้าตัวเก๋าเดินมารับหน้าที่เพชฌฆาตสังหารจุดโทษ ว่ากันว่านี่คือการยิงจุดโทษครั้งกดดันสุดในชีวิตของเขา ชาวเซราลีโอนทั้งประเทศฝากความหวังไว้กับจุดโทษลูกนี้ ทว่าบางครั้งฟุตบอลก็โหดร้ายครับกามาร่ายิงไปติดเซฟโกลคู่แข่งเซราลีโอนตามหลังอิควาทอเรียลกินี 1-0 เหมือนเดิม ช่วงเวลาที่เหลือไม่มีประตูเกิดขึ้นแล้วเส้นทางของพวกเขาเป็นอันต้องสิ้นสุดลงแค่นี้ อย่างไรก็ตามแม้จะตกรอบอย่างน่าเสียดายหากแต่ผลงาน 2 แต้มจบที่ 3 รอบแบ่งกลุ่มสำหรับนักเตะเซราลีโอนพวกเขาคู่ควรกับการต้อนรับกลับมาตุภูมิเยี่ยงฮีโร่ขุนพลทั้ง 23 คนคือความภูมิใจของประเทศครับ หรือถ้าไม่อย่างน้อยที่สุดคงไม่มีใครด่าทอซ้ำเติมนักเตะเพราะทุกคนทำเต็มที่เท่าที่จะทำได้แล้ว หากแต่เรื่องน่าเศร้าและบั่นทอนความรู้สึกโดยเฉพาะกับคนพลาดจุดโทษอย่างเคคามาร่าคือแฟนบอลกลุ่มหนึ่งไม่ได้คิดแบบนั้น หลังจบเกมนัดสุดท้ายสาวกเซราลีโอนบางส่วนไม่พอใจกามาร่าอย่างหนักหนักถึงขั้นยกพวกพากันบุกไปเผาบ้านนักเตะถึงเมืองฟรีทาวน์หากแต่ก่อนที่เรื่องจะลุกลามบานปลายไปกว่านี้เพราะยังดีที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้ามาควบคุมสถานการณ์ได้ทันครับจากนั้นพวกเขาก็จัดกำลังคุ้มกันบ้านกามาร่าไว้ตลอดทั้งคืนเพราะหวั่นว่าแฟนบอลกลุ่มดังกล่าวจะกลับมาก่อเหตุซ้ำอีกครั้ง คิดแล้วก็น่าน้อยใจแทนนักเตะครับไม่กี่วันก่อนครั้นได้โอกาสเข้าร่วมแอฟริกันออฟเนชั่นในรอบเกือบ 3 ทศวรรษเหล่าผู้เล่นเซราลีโอนย่างเท้าออกไปในฐานะฮีโร่ ทว่าขากลับแม้จะทำเต็มที่แล้วแต่สำหรับแฟนบอลบางคนมันยังไม่พอ นักเตะกลายเป็นเพียงตัวร้ายในสายตาของคนกลุ่มนั้น